สวัสดีครับพวกเราออฟฟิศชายแท้ครับ ผมพอตเตอร์ครับ
มอสครับ
ไจ๋ครับ
ชี้ครับ
ไปฟังเพลงเลย Mona Lisa ของได
อ๋ออ๋อ อันนี้คือเขาเอารูป Mona Lisa จริงๆมาเลยป่ะ
Yeah, your eyes, your smile มันเธอสะกดด้วยเวทมนต์
ให้ฉันจ้องเธออยู่อย่างนั้น Mm. Can you be mine, baby? Do I catch your eyes? Can you see me here in the crowd? Oh help ช่วยทีฉันคิดถึงเธออีกแล้วเธอบ้าฉันควรต้องทำไง Oh hell อย่าเลยหากพรุ่งนี้ได้พบกันไหม Oh เธอนั้นจะจำฉันได้หรือเปล่า Girl, you are the one for me. I'll get to you tonight. I am only one of many. Are you mine? ต่อให้มีกำแพงของผู้คนปิดกันเอาไว้
ฉันจะขอลองดูสักที Oh my my Mona Lisa ฉันเพียงต้องการให้ความของเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว Oh
Oh my my Mona Lisa แม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเป็นผู้เดียว My Mona Lisa
ชอบขนาดนี้เธอลองคิดดูฝันไปอีกแล้วได้ได้ kiss you
Can you not see what we can't be เรื่องที่ฉันมีอยากให้เธอรู้แสนล้านปีฉันก็พร้อมจะรอ ถ้าต้องการก็แค่เธอนั้นบอกเพราะมีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมให้หมดทุกสิ่ง Oh help ช่วยทีฉันคิดถึงเธออีกแล้วเธอบ้าฉันควรต้องทำไง Oh hell อย่าเลยหากพรุ่งนี้ได้พบกันไหม Oh เธอนั้นจะจำฉันได้หรือเปล่า Girl, you are the one for me. I'll get to you tonight. I am only one of many. On your mind. ต่อให้มีกำแพงของผู้คนปิดกันเราไว้ ฉันจะขอลองดูสักที Oh my my Mona Lisa ฉันเพียงต้องการได้ความของเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว Oh my my Mona Lisa แม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียว My Mona Lisa
ผู้คนต่างไขว่คว้า เธอมากเท่าไร แต่แววตาเธอนั้นมันไม่สนใจ Baby I'm right for you tonight. Ooh, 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 ooh. Yeah, yeah, yeah. Oh mama Mona Lisa ฉันเพียงต้องการให้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว Oh mama Mona Lisa แม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียว Mona Lisa Mona Lisa ฉันเพียงต้องการให้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว Oh mama Mona Lisa แม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียว Mona Lisa
อืม
เดี๋ยว โอเค
ก็ location สวยดีนะ
อืม
คือ
อืม
ใช่คือ scene สวย
อืม
scene costume สวยมากนะครับแบบว่าครีเอทีฟมากที่แบบว่าตอนสุดท้ายใส่หน้ากากไม่คิดว่าว่าจะมี feel นี้ด้วย
ตอนแรกกูคิดว่าใส่หน้ากากแล้วชุดเปลี่ยนด้วย
เออ
แต่อ๋อไม่ชุดเดิม
ชุดเดิม อืม
ก็คือ feel เป็นกลายเป็นประติมากรรมแทนอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
อืม
อืม
แต่ว่ายังฟังเพลงไม่ไม่ไม่ค่อย
เข้าใจ
พยายามพยายามจะฟังอยู่ฟังได้ได้ยินแค่โมนาลิซาอย่าง
อืม
ใช่
เดียว
ใช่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 
จำได้แค่โมนาลิซา
ติดหูนะ
ใช่
คำว่า Mona Lisa ติดหูมากแต่แต่
ใช่
แต่อันอื่นฟังไม่
ยังไม่เข้าใจ
จำไม่ได้แล้วก็จำไม่ได้ด้วย
กูกูฟังไม่เข้าใจ
อืม
แต่ เอ็ม วี สวยทุกอันเลยสวยทุกซีนแล้วก็เป็นการเล่น เล่นฉากเล่นทุกอย่างอ่ะ
ชอบชอบเต้นชอบเต้น
ท่าเต้นก็ไปเล่นกับ
เขาเต้นแข็งเขาเต้นแข็งแรงดี
เขาเต้นกูรู้สึกว่าเขาเต้นแบบว่ามีความแบบ
อืม
อ่อนช้อยแบบแบบว่ามีความแบบ
ตาม
ผิวๆอ่ะผิวๆอ่ะไม่รู้จะพูดไง
ตาม beat เพลงอะเหรอ
อันสุดท้ายใช่ไหมชอบอันสุดท้าย
เออชอบ
ตาม beat เพลงใช่ไหม
เออแบบผิวๆแบบ
อืม
แต่ไม่มีใครตายนะ
อืม
อืม
รู้สึกว่าทุกคนเสมอภาคกัน
ใช่
อืม
เด่นหมด
ไม่ได้มีใคร ใช่ไหมเออ
อืม
ไม่มีใครจม
อืม
ใช่
แล้วน่าดูเลยนะดูเพลินเลย
เพลินเพลินเพลินเออชอบชอบ
ดูกันแบบ
เอ็ม วี อะเออ
เออ
อ่า
ดูไม่รู้พูดอะไร
กูชอบตรงแต่งตัวยูนิเซ็ก
อ่าใช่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 ชอบชอบตรงนั้นเหมือนกันมีความยูนิเซ็กซ์อยากจะบอกว่า
อ่า อืมอืม
เอ็ม วี คือมีความยูนิเซ็กแบบสุดๆทุกอย่างเลย
อืม
ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ แต่คิดว่าออกมาแบบนั้นอะ
เป็นสภาสไตล์เสื้อผ้าที่ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้ใช่ไหม
ใช่
มัน
ละมุดละมุด
จะ หล่อก็ได้เว้ยจะดูสวยก็ได้
ใช่
อืม
ใช่ เป็น feel นั้น
อืม
แต่ถ้ากูใส่แล้วไม่ได้ ถ้ากูนะ
อืม
ถ้ากูใส่แบบเนี้ย
อืม
กูจะรู้สึกแปลกๆคนมองกูก็แปลกๆเหมือนกัน
อืม อืม อืมอืม
เพราะว่ากูไม่เข้าเลย
อืม อืม อืม
ก็ใส่ได้เลยนะถ้ามึงใส่เป็นซีทูสีดำ
อืม
แล้วก็ใส่กางเกงยีนเป็นเหมือนขาม้าเรื่อม
ถ้ามัน ไม่ ถ้าตั้งใจแต่งอะได้แต่ถ้าแต่งแบบเนี้ย
อืม
แบบใน เอ็ม วี อ่ะ
ๆอืม
กูพยายามมองทุกคนแหละ กูใส่มาไม่ได้สักคน กูจะดูใหญ่เทอะทะไปหมดเลย มันไม่ได้ดูเพรียวสวยอ่ะ
อ๋อ เออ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 
อ่าอ่าอ่าคนเขาหุ่นเพียวๆกันหมดเลยไง
เขาหุ่นเพียว
งั้นก็ต้องทำไซส์ใหญ่กว่านี้
มันจะกลายเป็นไอ้นี่อะดิ
โอ้
ไม่
ใครนะในแฮร์รี่พอตเตอร์ถ้าใส่เยอะอะ
แฮกริด
แฮกริด
อาจจะอ๋ออาจจะเป็นดับเบิลดอ
มันจะกลายเป็นแบบ ขยายขึ้นไปเลย
ไอไอมอสไอมอสอาจจะต้อง
ใส่สีขาวเป็นดับเบิลดอ
อ๋อเป็นดับเบิลดอโอเค
อาจจะต้องรีดกล้ามออก
ใช่ต้องรีดออก
รีดกล้ามออก เหลือแต่กระดูก
โอเค
โอเคครับ
นะก็เจอกัน อี พี หน้านะครับ
ครับผม